ทำไมไม่รับโทรศัพท์กันเลยวะ ฮัลโหลครับพี่ อยากได้อาวุธรถใหม่เหรอครับ ผมกำลังสั่งอยู่ครับพี่ อะไรนะครับอยากได้ตอนนี้เลยเหรอ ก็พอมีพี่ ว่าแต่ว่าพี่ต้องมาเอาที่นี่ได้ไหมครับ ตอนนี้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่ มันจับตาดูผมอยู่ผมออกไปไหนก็ลำบาก แล้วเดี๋ยวผมส่งแผนที่ไปให้ครับพี่ แล้วเจอกันครับพี่
ไหวไหมพี่ รู้ว่าพี่จะรอฉันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะไปหาเพชรเอง
ไหวสิวะ
พี่แน่ใจนะว่าเราเดินมาถูกทาง นี่เราเดินตามหาตั้งนานเลยยังไม่เจอเลยนะเนี่ย
แน่ใจสิวะ เดี๋ยวเราไปทางเนี้ย ตามมา
คุณครู คุณครูคะ
อ้าวเย้ เด็กๆเต็มของเลยลูก ไป
คุณลูกตาคะ เหมือนน้ำหวานจะหายไปเลยค่ะ
เออจริงด้วย น้ำหวานหายไปไหนลูกใครเห็นมั่ง
หนูเห็นค่ะ หนูเห็นเขาเดินไปทางนั้นค่ะ
อ้าว
งั้นจ๋าขอไปตามน้ำหวานก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะอ้าวที่เหลือเราจัดแจงเลยลูกจัดแจงเลยไป
เว้ย เรามาถูกทางแล้ว
รีบตามดีกว่า
โถ่ย เกิดอะไรขึ้นพี่
แบตหมดเลยดิ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะทำไงกันล่ะพี่
ฉันว่าของต้องอยู่แถวนี้นะ เอางี้ เดี๋ยวเราแยกกันตามหา แกไปทางนู้นเดี๋ยวฉันไปทางนี้เอง
ได้พี่
ไป
โอ้ เงินเยอะจัง ของใคร น้ำหวาน ครูจ๋า น้ำหวาน
ดูจากรอยแล้วเนี่ย ฉันว่ามันน่าจะแยกกันตรงนี้ว่ะ เราคงต้องแยกกันตามหาแล้ว
งั้นเราแยกกันตรงนี้ ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเจอกันที่รถ
โถ่เว้ย ทำไมไม่รับโทรศัพท์กันเลยวะ เฮ้ย
อย่าขยับ
ก็ลองดู ว่าใครจะไวกว่ากัน วางปืนลง
ครูจ๋า น้ำหวาน ครูจ๋าคะ น้ำหวาน หายไปไหนมาครูเป็นห่วงรู้ไหม ขอโทษค่ะพอดีน้ำหวานเดินเก็บฟืนเพลินไปหน่อยแต่ครูจ๋าดูสิคะน้ำหวานได้อะไรมา เพชร ใช่ค่ะน้ำหวานเจอสมบัติ น้ำหวานเจอที่ไหนคะ น้ำหวานก็จำไม่ได้นะคะแต่รู้ว่ามีเงินกับเพชรเต็มไปหมดเลยค่ะแต่น้ำหวานเอามาไม่หมด
ไอเด็กบ้าเอ้ย เอาเพชรมาจากตรงไหนวะ
ครูว่าเรา เอาไปให้ตำรวจดีกว่าไหม ไปตามหาเจ้าของกัน
แต่ในป่าแบบนี้คงไม่มีเจ้าของหรอกมั้งคะครู
น้ำหวานคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรที่ไหนถ้ามันไม่ใช่ของเราเราก็ควรจะไปคืนเจ้าของเข้าใจไหมคะ
น้ำหวานเชื่อครูค่ะ
นี่สิคะถึงจะเป็นเด็กดี มาเก็บไว้
ค่ะ
ไปกันค่ะค่ะ
ได้หลักฐานอะไรจากโทรศัพท์ไหม
ได้ทั้งหมดครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่นายชัยส่งพิกัดให้กับนายไม้ครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ซ่อนเพชรอยู่ครับ ใกล้กับพิกัดที่เว่ยกับแดนอยู่ นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลการติดต่อกันก่อนวันเกิดเหตุปล้นด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องรอความคืบหน้าของดินแดนกับเว้ย ถ้าได้ของกลางมาเมื่อไหร่ นายชัยกับพวกดิ้นไม่หลุดแน่
เวรละ มาจากไหนกันวะเนี่ย เฮ้ยพี่ไม้ไปไหนวะเนี่ย
ดินแดน คุณรีบกันเด็กๆออกจากป่าให้เร็วที่สุดนะ
ครับผู้กอง ผู้กองครับ แต่ว่าตอนนี้มีเด็กกับครูผู้ช่วยหายไปครับ ไม่แน่ใจว่าหลงป่าหรือว่าไปเจอคนร้าย
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้พายุไปช่วยตามหา ตอนนี้คุณรีบพาคนอื่นๆไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ส่วนเว้ยให้ทำหน้าที่ตามคนร้ายไปก่อน เว้ยจัดการได้อยู่แล้ว
ครับผู้กอง เอาละครับ เดี๋ยวแยกย้ายไปเก็บของตัวเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปที่ปลอดภัย
ค่ะเอางั้นเด็กๆเก็บของลูกเร็วไป
พายุ เดี๋ยวคุณไปช่วยเว่ยกับดินแดนนะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เพราะอาจจะมีคนหลงป่า
ครับผู้กอง
ครูเขาเป็นอะไรคะ มีเลือดออกเต็มเลยค่ะครู
ครูว่าเขาคงได้รับอุบัติเหตุอะค่ะ เราไปดูกันเถอะ
เขาตายหรือยังคะครู
ครูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
หยุด ลุกขึ้น เพชรอยู่ไหน
หนูไม่รู้
ฉันถามว่าเพชรอยู่ไหน เฮ้ยหยุด ไม่งั้น สองคนนี่ตาย
ทำไมไม่รับโทรศัพท์กันเลยวะ ฮัลโหลครับพี่ อยากได้อาวุธรถใหม่เหรอครับ ผมกำลังสั่งอยู่ครับพี่ อะไรนะครับอยากได้ตอนนี้เลยเหรอ ก็พอมีพี่ ว่าแต่ว่าพี่ต้องมาเอาที่นี่ได้ไหมครับ ตอนนี้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่ มันจับตาดูผมอยู่ผมออกไปไหนก็ลำบาก แล้วเดี๋ยวผมส่งแผนที่ไปให้ครับพี่ แล้วเจอกันครับพี่
ไหวไหมพี่ รู้ว่าพี่จะรอฉันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะไปหาเพชรเอง
ไหวสิวะ
พี่แน่ใจนะว่าเราเดินมาถูกทาง นี่เราเดินตามหาตั้งนานเลยยังไม่เจอเลยนะเนี่ย
แน่ใจสิวะ เดี๋ยวเราไปทางเนี้ย ตามมา
คุณครู คุณครูคะ
อ้าวเย้ เด็กๆเตรียมของเลยลูก ไป
คุณลูกตาคะ เหมือนน้ำหวานจะหายไปเลยค่ะ
เออจริงด้วย น้ำหวานหายไปไหนลูกใครเห็นมั่ง
หนูเห็นค่ะ หนูเห็นเขาเดินไปทางนั้นค่ะ
อ้าว
งั้นจ๋าขอไปตามน้ำหวานก่อนนะคะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะอ้าวที่เหลือเราจัดแจงเลยลูกจัดแจงเลยป่ะ
เว้ย เรามาถูกทางแล้ว
รีบตามดีกว่า
โถ่ย
เกิดอะไรขึ้นพี่
แบตหมดเลยดิ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะทำไงกันล่ะพี่
ฉันว่าของต้องอยู่แถวนี้นะ เอางี้ เดี๋ยวเราแยกกันตามหา แกไปทางนู้นเดี๋ยวฉันไปทางนี้เอง
ได้พี่
ไป
โอ้ เงินเยอะจัง ของใคร
น้ำหวาน
ครูจ๋า
น้ำหวาน
ดูจากรอยแล้วเนี่ย ฉันว่ามันน่าจะแยกกันตรงนี้ว่ะ เราคงต้องแยกกันตามหาแล้ว
งั้นเราแยกกันตรงนี้ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเจอกันที่รถ
โถ่เว้ย ทำไมไม่รับโทรศัพท์กันเลยวะ เฮ้ย
ก็ลองดู ว่าใครจะไวกว่ากัน วางปืนลง
คุณจ๋า
น้ำหวาน
คุณจ๋าคะ
น้ำหวาน หายไปไหนมาครูเป็นห่วงรู้ไหม
ขอโทษค่ะพอดีน้ำหวานเดินเก็บฟืนเพลินไปหน่อยแต่ครูจ๋าดูสิคะน้ำหวานได้อะไรมา
เพชร
ใช่ค่ะน้ำหวานเจอสมบัติ
น้ำหวานเจอที่ไหนคะ
น้ำหวานก็จำไม่ได้นะคะแต่รู้ว่ามีเงินกับเพชรเต็มไปหมดเลยค่ะแต่น้ำหวานเอามาไม่หมด
ไอเด็กบ้าเอ้ย เอาเพชรมาจากตรงไหนวะ
ครูว่าเรา เอาไปให้ตำรวจดีกว่าไหม ไปตามหาเจ้าของกัน
แต่ในป่าแบบนี้คงไม่มีเจ้าของหรอกมั้งคะครู
น้ำหวานคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรที่ไหนถ้ามันไม่ใช่ของเราเราก็ควรจะไปคืนเจ้าของเข้าใจไหมคะ
น้ำหวานเชื่อครูค่ะ
นี่สิคะถึงจะเป็นเด็กดี มาครูเก็บไว้
ค่ะ
ไปกันค่ะ
ค่ะ
ได้หลักฐานอะไรจากโทรศัพท์ไหม
ได้ทั้งหมดครับ ตรงนี้